สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ก็มาพบกันกับแม่จ๋าพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ พาทุกท่านทุกคนนะคะมา เก็บ Ramsløg นะคะ กระเทียมป่านะคะ ก็เป็นฤดูกาลของกระเทียมป่าเนาะนะคะเขาก็กำลัง กระเทียมป่าก็กำลัง งอกนะคะกำลังงอก ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บกระเทียมป่ากันนะคะด้านหลังแม่จ๋าคือ Ramsløg นะคะ ก็คือ wild garlic นะคะ กระเทียมป่าเนาะ ก็ตอนนี้ก็เข้าฤดู อะไรอะสปริงนะคะฤดูสปริงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็เป็น season นะคะ เป็นฤดูกาลของ Ramsløg นะคะ กระเทียมป่าเนาะก็ตอนนี้นะคะ แทบจะทุกพื้นที่นะคะ กระเทียมป่าก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นกำลังอ่อนๆเลย วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าเอาไปผัดกัน นะคะ เอาไปทำกับข้าวไปผัดไปดองอะไรได้หมดเลยนะ กินกับส้มตำนะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บ Ramsløg กันค่ะ มาค่ะทุกคนมาค่ะ ใครว่างๆมาช่วยแม่จ๋าเก็บนะคะ เยอะมากนะคะ เก็บไม่หมดหรอกเนี่ยเกณฑ์มาทั้งหมู่บ้านก็เก็บไม่หมดนะคะ เดี๋ยวไปช่วยกันเก็บค่ะ นะคะ ที่เห็นเขียวๆนี่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยแม่จ๋าเตรียมอาวุธมา <laughs> พร้อม นะคะ บรรยากาศธรรมชาติกระเทียมป่าธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในหน่อยดีกว่า เพราะว่า อันนี้จะเป็นริมทางเดินก็จะค่อนข้าง เผื่อจะมีหมามีเหมอเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ก็กำลังเข้าสู่ช่วงฤดู ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็เป็นฤดูกาลของเขาเนาะก็กำลังเริ่มงอกทั้งนั้นแหละเนี่ย ถ้าเกิด พอเขาโตกันเต็มที่เนี่ย พื้นที่ทั้งหมดนี้ ไม่ว่างเลยนะทุกคน พื้นที่ทั้งหมดนี้ไม่ว่างเลยก็จะงอก เป็น Ramsløg ที่ ทั้งป่าเลยนะคะ ป่านี้ เดี๋ยวเราก็จะเลือกต้นเหมาะๆแต่แม่จ๋าจะ เข้าไป ค่อนข้างลึกหน่อยให้มันห่างไกลทางเดินคนให้มันห่างไกล สุนัข นี่ ตรงนี้แหละเหมาะนะ This okay นะคะ แม่จ๋าไม่ได้เอาถุงมือมานะคะ วันนี้ แม่จ๋าก็ไม่ได้เอาถุงมือมา เดี๋ยวมาเก็บ Ramsløg กันเลย นี่นะคะกำลังอ่อนๆ กลิ่นหอม แล้วก็เลือกเอาต้นเหมาะๆ มันก็ไม่สกปรกนะทุกคน มันก็แค่เป็นใบไม้ ที่ร่วงมันไม่เปื้อนดินเปื้อนอะไรเยอะ นี่นะคะ กำลังอ่อนๆเลย อุ้ยเยอะจังเลย อ่อนซ้อน ผลงานของเราในวันนี้นะคะ ยอดอ่อนๆ นะคะ ก็เอาไปหนึ่งกระเป๋า นะคะ ก็จะเอาไปผัดบ้าง ดองบ้าง เนาะนะคะ แม่จ๋าก็จะให้ดู เนี่ย มันก็กำลังขึ้นแบบเต็มไปหมด เก็บไม่หมดหรอกทุกคนป่านี้ป่าใหญ่มาก เขียวๆนะทั้งหมดใช่หมดเลย เกณฑ์มาทั้งหมู่บ้านยังเก็บไม่หมดเลย <laughs> นะคะ หลังจากที่เราเก็บ Ramsløg กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จ๋าก็ได้มา หนึ่งกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไป ผัดแล้วก็เอาไปดองเนาะนี่ผลงานของแม่จ๋านะคะ ยอดกำลังอ่อนๆงามๆโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย